สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาอยู่ในตอนของการผสมเกสร ตอนนี้คือพันธุ์ แอสโตไฟตัมแอสทีเรียส นะคะ ซึ่ง แอตโตรไฟตัมแอสทีเรียส เนี่ย มันจะแบ่งคลาส แบ่ง type ต่างๆ ไปเยอะมากๆเลยนะคะ อันนี้คือ แอสทีเรียส ธรรมดานะคะ คราวที่แล้วเราผสมเกสรของดอกยิมโนไปแล้วเนาะ แล้วก็มาคุยกันด้วยว่า เอ๊ะ แล้วถ้าสมมุติว่าเรามีแคคตัสที่มีดอกแล้วบานไม่พร้อมกันเราจะทำยังไง สวนเราเล็กๆนิดเดียวเองเป็น mini garden เราเลี้ยงต้นไม้อย่างละ สองสาม ต้น มันไม่บานพร้อมกันเราจะทำยังไงคะ คำตอบก็คือของ แอสโตไฟตัม ก็เหมือนกับของจิมโนเลยค่ะ ก็คือว่าเราสามารถเก็บเกสรไปได้นะคะ อุปกรณ์ของเราก็คือ forceps นะคะ ที่จะเอาไว้คีบเกสร เรามาดูกันก่อนเนาะว่าสำหรับ แอสโตไฟตัมแอสทีเรียส อะไรคือเกสรตัวผู้ อะไรคือเกสรตัวเมียนะคะ สำหรับเกสรตัวเมียก็คือตัวที่มันจะทำหน้าที่รับอับละอองเกสรหรือเกสรตัวผู้นะคะ ทีนี้จะเห็นว่ามีอยู่สองตำแหน่งนะคะ ตรงใจกลางเลยจะเห็นว่ามันโด่ขึ้นมาเลยนี่ใช่ไหมคะ อันนี้คือเกสรตัวเมียนะคะ ส่วนข้างล่างคือเกสรตัวผู้นะคะ สิ่งที่เหมือนกันอีกอย่างหนึ่งคือ แอสโตไฟตัมแอสทีเรียส กับ จิมโนคาไลเซียม ไม่สามารถผสมต้นเดียวกันแล้วติดเป็นฝักได้นะคะ วิธีการก็คือเราจะนำอับละอองเรนูนะคะ หรือว่าเกสรตัวผู้ที่ทุกคนเห็นเป็นสีเหลืองๆนี้นะคะ เอาไปใส่ในเกสรตัวเมียของดอกนี้ก็คือตรงกลางนั่นเองนะคะ สิ่งที่ง่ายขึ้นกว่ายิมโนคาไลเซียมก็คือเกสรตัวเมียของแอสโตไฟตัมเนี่ย มันจะชูขึ้นมานี้เลยนะคะ ชูขึ้นมาข้างบนนี้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องผ่าตัดชิ้นของดอกกลีบดอกออกนะคะ แล้วถึงจะเห็นเกสรตัวเมีย เราสามารถเห็นเกสรตัวเมียแล้วทำการผสมพันธุ์ให้ดอกนี้หรือว่าต้นแอสโตไฟตัมอันนี้ได้เลยนะคะ เอาเกสรตัวผู้ใส่เข้าไป เราก็ไม่รู้หรอกนะคะว่าการใส่เนี่ยมันจะติดหรือเปล่า แต่การที่ทำแบบนี้มันก็เพิ่มโอกาสให้สามารถติดฝักได้นะคะ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ใส่ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ ถ้าเรามีแผนว่า เอ๊ะ เดี๋ยวเราจะมีอีกดอกนึงของอีกต้นนึงกำลังจะบานขึ้นมา เราก็น่าจะไม่มีดอกที่บานพร้อม เราก็ทำการเก็บละอองเรนูค่ะ หรือว่าเกสรตัวผู้ของต้นนี้ เพราะเกสรตัวผู้มันก็อยู่ตรงนี้เลยค่ะทุกคน เหลืองๆนี้เลยเนาะ เราก็ทำการคีบ แล้วก็เก็บใส่ถุงซิปล็อกเอาไว้นะคะ ถ้าสงสัยว่าตัว แอสโตรไฟตัมแอสทีเรียส นะคะ เราควรจะผสมพันธุ์หรือว่าผสมเกสรน่ะ ตอนช่วงเวลาไหน จริงๆแล้วดอกแอสโตรนะคะ เขาจะบานอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสาม วัน แต่โดยเฉลี่ยแล้วค่ะ คือ สอง วันเนาะ วันแรกอะเราจะเห็นว่าดอกอะยังบานไม่เต็มที่นะคะ เราก็อาจจะยังไม่ได้ผสมพันธุ์เนาะ เราก็จะเลือกผสมพันธุ์ในวันที่ดอกบานในวันที่สองนะคะ ก็หลังจากเก็บใส่ถุงซิปล็อกแล้ว ก็เขียนแท็กไว้ค่ะว่าเราเก็บละออง เรณูของต้นไหนนะคะ วันไหนเนาะ เขียนวันที่ไว้นะคะ เวลาเรานำมาใช้เราได้มั่นใจว่า อ๋อ มันยังน่าจะยังมีประสิทธิภาพในการผสมพันธุ์ติดอยู่นะคะ โอกาสที่มันจะติดอ่ะ มันก็จะมีมากขึ้นถ้าเราเอ่อพยายามจับเกสรยัดเข้าไปในเกสรตัวเมียให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เนาะ อีกอย่างหนึ่งที่มันจะทำให้เราผสมพันธุ์ติดได้ก็ ก็คือการเลือกวันเวลาที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็เกสรที่เก็บไว้ไม่เก่าจนเกินไปจนเขาไม่สามารถทำการปฏิสนธิได้ทำให้เกิดฝักนะคะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะที่ให้ ความสนใจกับ ทริคเล็กๆน้อยๆของสวนเรานะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ